ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ตื่นสายเก้าโมงครึ่งแล้ว ก็เลยมานั่งคิดไปคิดมาว่าเดี๋ยวทำงานก่อนตอนนี้อาจจะพักหนึ่งวันเพราะรู้สึกว่าเมื่อวานน่ะใช้จี้เยอะมาก แล้วก็เริ่มมันเหมือนสะสมแล้วสะสมสะสมแล้วมันเดี๋ยวมันจะตึงปืดกันไปวันนี้ผมว่าน่าน่าจะพักหนึ่งวันนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายครับ แต่ทำงานพักไม่ได้ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ และและในคลิปมันทำอะไร พี่ยังไม่ได้ดู ไอไอนะนะนะทอง
อ่า เลียก้น เห็นผ่านๆอยู่เลียก้น
คือมันทำให้เฉพาะผู้ชายด้วยเห็นบอกผู้หญิงไม่ทำผู้หญิงไม่ได้ทำให้
ผู้หญิงไม่ทำทำเฉพาะผู้ชาย
โอ้ my god
แล้วก็
อันนี้คือมาออกรายการพี่หนุ่ม
อ่าไอ้ของโหนกระแสยังไม่ดูแต่ดูไอ้เนี่ยที่เป็นข่าวไอ้อะไรอะเรื่องราวเช้านี้อ่ะก็ตามพวกไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ย
เฮีย เฮียตาม
แต่ว่ายังไม่ได้ดูเต็มๆของพี่หนุ่มไม่ต้องตามบ้างก็ได้ก็ดีเพราะว่ามันข่าวไร้สาระ
ตามโลกไม่ทัน
รู้ๆไว้แบบเป็นบันเทิงก็พอ
ก็ข่าวบันเทิงก็คือข่าวบันเทิงคืออ่านเพื่อความบันเทิงไม่อ่านก็ข้ามไปก็ปัดผ่านไปข่าวดาราข่าวอกหักเลิกกันทะเลาะกันเกาเหลาใช่ไหมเออแต่จริงๆอ๋อรถติดจริงๆวันนี้วันเด็กใช่ไหม
อ่า นั่นแหละ ใช่วันเด็กขับมาผมขี่รถมายังเจอดงวันเด็กเลยตามในนี่ไงสถานที่เขามีแจกของให้เด็ก
เออนึกไม่ออกว่าวันเด็กแต่นึกออกวันหนึ่งว่าเคยเคยไปงานช่องเก้าการ์ตูนเว้ยที่น้าต่อยขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีกูจำได้เลยเจ็ดโทเจ็ดโทเจ็ดโทแมนนั่นแหละแต่ลืมสถานที่รู้สึกว่าจะถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเป็นที่ของทหารอากาศใหญ่ๆอ่ะ
จัดที่ไหนอะพี่ กองทัพบกเลยอ่ะ
อาจไม่ไม่ทหารอากาศอาจจะแบบแถวดอนเมืองแถวอะไรพวกนั้นอ่ะใหญ่ๆแล้วก็ร้อนมีแต่ที่โล่งเออ
อ่า อ๋อทหารอากาศ ถ้าวันเด็กผมจำได้ผมเคยเจอน้าเต็งปีหนึ่งที่ทำเนียบ
อ๋อไปเที่ยวทำเนียบ
แต่ว่านี่ไงตอนนั้นมันคนละยุคนะก็คือตอนนั้นอ่ะน้าเต็งเขายังไป
อ่าอ่า
service เด็กๆอยู่ไง แต่ว่าถ้าเดี๋ยวนี้ก็คือคงไม่เห็นละมันเป็นสิบปีแล้วพี่ตอนที่ผมเจอน้าติงอ่ะ
อ๋อ ของพี่น่าจะยี่สิบแล้วก็เหมือนนึกไม่ออกแล้วว่าวันเด็กไปไหนไปสวนสยามมั้งเหมือนคิดอะไรไม่ออกพ่อแม่ก็ชอบพาไปสวนสยามเว้ย
เที่ยวเที่ยวครอบครัวได้ไง
เออเออเออเหมือนเหมือนเหมือน
เที่ยวครอบครัวได้เล่นน้ำไปเล่นเครื่อง
เหมือนก็ปล่อยเด็กเล่นน้ำแล้วก็จะมีสระเด็กใช่ป่ะ
มีสระเด็ก
เออแล้วพี่มันก็จะมีสระคลื่นที่เป็นทะเลกรุงเทพอะไรของเขาใช่ป่ะสระคลื่น
ใช่ใช่จำได้อยู่มีสระเด็กสระคลื่น
แล้วก็น้ำวน
จำได้ว่าสักประมาณสองหรือสามปีก่อนเพิ่งไปล่าสุดเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วมันนี่มีรถไฟเหาะมีเรือ
เออมีเครื่องเล่นมีเครื่องเล่น
เรือไวกิ้ง
ซูเปอร์สเปรดเอ้ยซูเปอร์สเปรดดรีมเวิลด์ป่ะวะ
ซูเปอร์สเปซผมไม่รู้นะแต่ว่า
จำไม่ได้คือเครื่องเล่นอ่ะมันเริ่มแบบงงๆว่าแบบเพราะมันซื้อกันไปซื้อกันมาสองทีเนี่ยส่วนดรีมเวิลด์พี่ไปในช่วงแรกๆเว้ยช่วงที่แบบต้นไม้ยังไม่โต
โอ้ ดรีมเวิลด์นี่ผมไม่ได้ไปนานมากเลยเนี่ย
เหรอ
สิบปีได้แล้วเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกคือนี่คือมันไกลแล้วบัตรราคาแบบแปดพัน
เฮ้ยมันนั่งรถตู้ไปได้ตอนแรกไม่เชื่อ
พ่อผมเคยพาไปพี่แล้วทีเนี้ยอ่า
รถตู้ป่ะ หรือว่าขับรถไปเอง
ขี่รถไปเอ้ยขับรถไปแหละ
เพราะว่าไอ้ขับรถไปเคยไปกับแม่แล้วไปกับเพื่อนอ่ะจำไม่ผิดตอนนั้นนั่งรถตู้รถตู้อ่ะมันไปได้มันมีมันมีรถตู้แบบ
ดรีมเวิลด์อยู่ตรงไหนนะอันนี้พอจำได้ไหม
ปทุม
ปทุมใช่ไหม
เออคลองสักคลองอ่ะคลองสิบเอ็ดคลองสิบสองมั้งจำไม่ได้แต่แต่นั่นแหละปทุมไปทางนั้นอ่ะเออ
จำได้แค่ว่านี่คือตอนนั้นไปเล่นอะไรวะไอ้รถไฟเหาะที่มันมีลุยน้ำแล้วก็เมืองหิมะเมืองหิมะนี่แม่ง
เมืองหิมะอ่า
signature เลยพี่
อ่าเออก็ก็มีอยู่แค่นี้แหละสวนสยามดรีมเวิลด์หรือไม่ก็พ่อแม่พาไปกินอะไรในห้างสะพานเหล็กสะพานเหล็กจะโตแล้วอารมณ์เหมือนพ่อแม่ให้เงินใช้เงินทำงานแล้วอ่ะ
สะพานเหล็กนี่ผมว่าสนองกิเลสผู้ใหญ่มากกว่านะสนองกิเลสผู้ใหญ่มากกว่า
ไม่ถ้ารุ่นหนามเตยจะเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่อ่ะจะรู้สึกว่าเด็กไปไปเดินสะพานเหล็กเยอะเพราะว่าของเด็กมันของเด็กอะแต่หลังๆมันจะมีสินค้าแบบผู้ใหญ่มาแล้วเช่นแบบโมเดลต่อยากๆสิ่งที่รู้สึกว่าพลาดไปในวัยเด็กนะคือผมแม่งไม่ได้เล่นเบเบดเว้ยเหมือนเล่นเกมอะเล่นแต่เกมคอนโซลอย่างเดียวเลยของพวกนั้นไม่ได้เล่นเล่นแค่ทามิยาเออทามิยาอย่างเดียวรถ open แบบเร็วๆอะรถโมของไทยก็เล่นบางๆนะไม่ไม่ได้อินแต่ทามิยาค่อนข้างดิ่งเหมือนกันสำหรับวันเด็กนะครับโอ้คืนวันเสาร์ครับคิดถึงบอลมีบอลวันนี้ปะวะเดี๋ยวค่อยกลับไปดูตารางที่ห้องฮะตอนนี้เลิกงานเดินกลับบ้านก่อนปะให้ดูบรรยากาศแถวบ้าน เงียบกริบนี่ไงกลับมาเห็นช่อง Clean Feed on นะก็เลยต้องรีบจัดซะหน่อยอันนี้ไม่ได้อยู่ใน schedule เลยนะเนี่ยอันนี้คือฉุกละหุกฉุกละหุก caster ปะก็เดี๋ยวดูเซอร์ราวกับเรเนอร์ต่อไปก่อนเดี๋ยวมาดูว่าไหวกี่คู่ <coughs> ปิด live sale นิดนึงเออเพราะว่า ผมมีสิ่งที่ต้องทำอยู่ไงวันนี้วาง schedule ไว้ไม่ได้ไม่ได้จะมีภาคอันนี้เออแต่ก็เก็บหนึ่งคู่ก่อนเพื่อเอา เขาเรียกว่าเทปไปลง YouTube ให้ครับก็จะเป็นเซอร์ราวกับเรเนอร์นั่นเองประมาณนั้นแต่พรุ่งนี้หรือว่าวันที่ลง vlog เนี่ยก็คือทุ่มหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าแต่ผมไม่อยากเสี่ยง YouTube ไงผมอย่างที่กล่าวถ้าใครถ้าใครรู้ว่าผมทำไมผมเลือกไลฟ์ Twitch มันเรื่องของ แอล ซี เออเรื่องของ license อะไรเงี้ยผมมีความรู้สึก Twitch มันจะฟรีว่ะ YouTube บินแล้วมันแบบอย่าติดเหลืองติดแดงเดี๋ยวช่องโดนจำกัดการเข้าถึงอะไรมัน blah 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 รู้สึกว่า Twitch ไม่ไม่ค่อย worry อะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ในเรื่อง StarCraft นะมันเป็นเกมเกมไปมันเป็นเกมเกมมันขึ้นอยู่กับเกมแล้วก็คอมมูโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละมั้งประมาณนี้โอเคครับผม good luck have fun สำหรับวันนี้นะครับเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม